สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกครั้งใหม่ของเรานะคะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆ มาคุยกันค่ะ คือเรื่องเทคโนโลยีที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ส่วนใหญ่มันจะเน้นไปทางเอ่อการแตกสลาย การเผาผลาญอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เหมือนสร้างความไม่เป็นระเบียบ
ใช่เลยครับ เหมือนการระเบิดเลยนะ สร้าง entropy แต่ถ้าเราลองมองกลับไปที่ธรรมชาตินะครับ จะเห็นว่ามันมีสมดุลอยู่ คือระหว่างแรงระเบิดออก หรือแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง กับแรงที่ดึงเข้า หรือแรงสู่ศูนย์กลาง ที่เรียกว่า implosion
implosion อืมไม่ค่อยคุ้นเลยค่ะ
ครับ ลองนึกภาพกระแสน้ำวนที่มันดูดทุกอย่างเข้าหาศูนย์กลาง แทนที่จะเป็นแรงระเบิดที่ผลักออกไป โดยเฉพาะในสิ่งมีชีวิตนะครับ แรงดึงเข้าหรือ implosion เนี่ย มักจะเด่นกว่าด้วยซ้ำ
อ๋อ ค่ะค่ะ พอเห็นภาพค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลย งั้นการเจาะลึกของเราวันนี้ เราจะมาสำรวจแนวคิดเรื่องเทคโนโลยีพลังงานน้ำวนนี่แหละค่ะ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้มากัน โดยจะดูตัวอย่างเอ่อสิ่งประดิษฐ์โบราณ ที่เชื่อกันว่าใช้หลักการ implosion หรือพลังงานจากกระแสสวนเป็นหลัก
ใช่ครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นสะพานเชื่อมเราไปสู่เทคโนโลยีที่มันเอ่อกลมกลืนกับธรรมชาติมากขึ้นก็ได้ ตัวอย่างเด่นๆ ที่เราจะดูกันวันนี้ก็คือระบบไฮดรอลิกของชาวนาสกาในเปรู และก็ห้องเก็บน้ำแข็งโบราณยาคาเชาในเปอร์เซียครับ
น่าสนใจทั้งสองที่เลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่เปรูก่อนเลย กับบ่อน้ำเกลียวของชาวนาสกาที่เรียกว่าปูคิออส พวกเขารอดชีวิตในทะเลทรายที่แห้งแล้งมากๆ ได้ยังไงคะเนี่ย
ครับ ชาวนาสกานี่เก่งมากนะครับ เขารอดได้ด้วยเครือข่ายคลองส่งน้ำใต้ดินที่ซับซ้อนและมีคุณภาพสูงมาก เรียกว่าพูคิออส หลายแห่งนี่เอ่อยังใช้งานได้อยู่เลยนะจนถึงทุกวันนี้
โหจริงเหรอคะ สุดยอดเลย แล้วอะไรคือความพิเศษของมันคะ
สิ่งที่พิเศษมาก ๆ เลยคือบ่อน้ำทางเข้า หรือที่เขาเรียกว่าโอโหนะครับ มันมีรูปทรงเป็นกรวยเกลียวๆ
เกลียวเกลียว
ใช่ครับ ปากบ่อจะกว้าง อาจจะกว้างถึง สิบห้า เมตรเลย แล้วก็ค่อยๆ แคบเรียวลงไป ลึกก็ประมาณ แปดถึงสิบ เมตรได้ และมันก็เชื่อมต่อกับอุโมงค์ส่งน้ำใต้ดินอีกที
อ๋อ แล้วรูปทรงเกลียวเกลียวแบบนี้มันช่วยในการทำงานยังไงเหรอคะ
อืม มีนักโบราณคดีชาวอิตาลีท่านหนึ่งเสนอไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่ารูปทรงเกลียวเหมือนดอกสว่านเนี่ย มันใช้ประโยชน์จากลมที่พัดผ่านผิวหน้าบ่อ
ใช้ลมเหรอคะ
ครับ ลมจะสร้างกระแสน้ำอากาศ คล้ายๆทอร์นาโดเล็กๆ ขึ้นมา ซึ่งไอ้กระแสสวนนี่แหละครับ ที่อาจจะช่วยเพิ่มแรงดัน หรืออาจจะสร้างแรงดูด เพื่อดึงน้ำจากแหล่งน้ำใต้ดิน ให้ไหลผ่านอุโมงค์ได้ดีขึ้น หรือแม้แต่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำที่อาจจะนิ่ง ๆ อยู่
อือหือ ฉลาดมากเลยนะคะ เหมือนใช้ลมกับรูปทรงเรขาคณิตมาช่วยสูบน้ำหรือกระตุ้นการไหลแบบไม่ต้องใช้เครื่องจักรเลย แล้วมีแนวคิดอื่นมาเสริมเรื่องนี้อีกไหมคะ
มีครับ อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือมันเชื่อมโยงกับแนวคิดของวิกเตอร์ซอเบเกอร์ นักธรรมชาติวิทยาชาวออสเตรีย
อ๋อ คนที่ศึกษาเรื่องน้ำเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชาวเบเกอร์เชื่อว่าน้ำที่ไหลในที่มืด ในที่เย็นๆ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันไหลแบบหมุนวนเป็นเกลียวเนี่ย มันจะช่วยรักษาสภาพเอ่อที่เขาเรียกว่าความเป็นชีวภาพ หรือน้ำมีชีวิตเอาไว้ได้
น้ำมีชีวิต
ครับ คือเป็นน้ำที่มีโครงสร้างโมเลกุลและพลังงานที่เหมาะสมกับสิ่งมีชีวิตมากที่สุด ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลสำคัญมากๆเลยที่ชาวนาสกาออกแบบบูคิออสให้เป็นแบบนั้น
โห ประเด็นเรื่องน้ำมีชีวิตนี่เปิดมุมมองใหม่เลยนะคะ ถึงแม้จะฟังดูเอ่ออาจจะไกลจากวิทยาศาสตร์กระแสหลักไปหน่อย แต่ก็น่าคิดนะคะ มันสะท้อนแนวคิดเรื่องคุณภาพน้ำที่ดูเหมือนเราจะลืมๆกันไปในการจัดการน้ำสมัยใหม่ พอเห็นความอัจฉริยะของชาวนาสกาแล้ว แหล่งข้อมูลก็พาเราข้ามทวีปไปอีกฝั่งเลย ที่เปอร์เซียโบราณกับห้องเย็น ยาคาชาว วักชาว อันนี้น่าทึ่งมาก เขาบอกว่าเก็บน้ำแข็งไว้ใช้หน้าร้อนกลางทะเลทรายได้เป็นพันๆปีเลยเหรอคะ โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้านี่นะ
ใช่ครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย ยาคาชาวเป็นสิ่งก่อสร้างโบราณในอิหร่าน อายุเก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปี ลักษณะเด่นคือเป็นโครงสร้างรูปโดมสูงๆ คล้ายๆ รังผึ้ง หรือบางทีก็เหมือนรูปไข่ขนาดใหญ่ ผนังนิ่งหนามาก อาจจะถึง สอง เมตรเลยครับ
หนามาก
ครับ สร้างจากอิฐดิบผสมสูตรพิเศษที่เรียกว่าซารูด ซึ่งเป็นฉนวนกันความร้อนชั้นยอดเลย แล้วก็มีช่องลมเข้าด้านล่าง แล้วบางทีก็มีหอรับลมสูงๆ ที่เรียกว่าบัตเกียร์ ช่วยเสริมการทำงานด้วย
โห แค่ฟังโครงสร้างก็ทึ่งแล้วค่ะ แล้วกลไกการทำความเย็นของมันล่ะคะ เป็นแค่เรื่องฉนวนหนาๆกับน้ำแข็งที่ละลายแล้วระเหยไป หรือว่ามันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้น
มีมากกว่านั้นครับ ไม่ใช่แค่เรื่องฉนวนกับระเหย รูปทรงไข่หรือโดมสูงๆ กับช่องลมที่ออกแบบมาอย่างดีเนี่ย มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่ากระแสสวนอากาศ หรือ vortex flow ข้างใน
อ๋อ เหมือนที่เปรูเลย
คล้ายๆกันครับ แต่คนละแบบ คืออากาศเย็นที่หนักกว่า มันจะไหลลงไปกองอยู่ส่วนล่างสุดที่เขาเก็บน้ำแข็งไว้ ส่วนอากาศร้อนที่เบากว่า ก็จะลอยตัวสูงขึ้นไป แล้วก็ถูกระบายออกทางช่องเปิดเล็ก ๆ ที่ยอดโดมด้านบนสุด
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่ตู้เย็นธรรมดา แต่การออกแบบพลศาสตร์ของไหลที่ซับซ้อนมากๆเลยนะคะเนี่ย ดูเหมือนจะสอดคล้องกับหลักการไหลแบบหมุนวนที่เอ่อคุณชาวเบอร์เกอร์พูดถึงเลยนะคะ หลักการนี้มันคล้ายๆกับท่อรังรังคิชไหมคะ ที่เขาว่าใช้ลมหมุนวนแยกอากาศร้อนเย็นได้
ถูกต้องเลยครับ หลักการคล้ายกันมาก คือใช้ vortex แยกอุณหภูมิโดยไม่มีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวเลย แล้วรูปทรงไข่เองก็เป็นรูปทรงตามธรรมชาติ ที่เอื้อต่อการไหลเวียนแบบหมุนวนมากๆ มันคือการออกแบบที่เข้าใจและลอกเลียนแบบธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยครับ ตามแนวคิดของชาวเบอร์เกอร์เป๊ะ
ทั้งปูคิออส ทั้งยาเคชาวนี่สะท้อนแนวคิดนี้ชัดเจนมากเลยนะคะ
ๆ ครับ ประเด็นนั้นสำคัญมาก แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ความคล้ายคลึงกันของระบบจัดการน้ำใต้ดินในเปรู คือปูคิออส กับระบบที่คล้ายๆกันมากในเปอร์เซียโบราณ ที่เรียกว่าคานาต หรือคาเรส
อ๋อ มีความคล้ายกันเหรอคะ
ใช่ครับ คล้ายกันมาก จนทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ หรือมันจะมีแหล่งความรู้ร่วมกัน หรืออาจจะมีอารยธรรมโบราณที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีเหล่านี้ไว้ และองค์ความรู้นี้มันอาจจะค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลาก็ได้
น่าคิดมากเลยค่ะ ถ้ามองภาพให้กว้างขึ้นไปอีก หลักการหมุนวนที่เราเห็นในสิ่งประดิษฐ์โบราณพวกนี้ มันอาจจะเชื่อมโยงกับแนวคิดที่ว่าการหมุนวนหรือ vortex เนี่ย เป็นกลไกพื้นฐานที่พบได้ทั่วไปในธรรมชาติเลยหรือเปล่าคะ ตั้งแต่ระดับเล็กมากๆอย่างอะตอม ไปจนถึงโครงสร้างใหญ่ ๆ อย่างกาแล็กซี่เลย
เป็นไปได้สูงมากครับ มีนักคิดหลายคนอย่างวอลเตอร์ รัสเซลหรือแม้แต่นักประดิษฐ์อัจฉริยะอย่างนิโคลาเทสลา ก็เคยเสนอแนวคิดทำนองนี้ครับ ว่าสสารที่เราเห็น จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นแค่กระแสสวนของพลังงานในรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเอง
โหฟังแล้วขนลุกนิด ๆ เลยค่ะ น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าหลักการ implosion แล้วก็พลังงานน้ำวน มันเป็นกุญแจสำคัญในกลไกธรรมชาติที่เราอาจจะมองข้าม หรือหลงลืมไปในยุคปัจจุบันจริง ๆ การกลับไปศึกษาภูมิปัญญาโบราณเหล่านี้ อาจจะไม่ใช่แค่การหาเทคโนโลยีทางเลือกที่ยั่งยืนเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ มันอาจจะเป็นการเปิดประตูสู่ความเข้าใจ ในกลไกพื้นฐานของจักรวาล ที่มันลึกซึ้งกว่าที่เราเคยรู้จักกันอยู่ก็เป็นได้นะครับ นี่คงเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องกลับไปขบคิดกันต่อ หลังจากการเจาะลึกในวันนี้ครับ